กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้บ่เตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้านดงพุงพี่น้องเอ้ยเมืองไชยบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่เตียงสิเข้าไปหาน้องสายไหมก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิไปแจ้งข่าวดีเพิ่นเนาะ เพราะว่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องอยู่อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียง ไปซ่อมแซมอันน่ะผาเรือนแล้วก็เฮ็ดคันได หรือว่าบันไดขึ้นเรือนให้เลาว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เตียงก็สิไปถามเบิ่งพ่อเพิ่นก่อนเพราะว่า อ่าพ่อเพิ่นนี่ก็แบบถนัดเรื่องไปตัดไม้ตัดตอกหั้นนะบ่เตียงก็ไปถามเบิ่งก่อนว่าเรื่องไม้เฮ็ดกระไดหรือว่าบันไดขึ้นนี่อ่าพ่อเพิ่นสามารถอันน่ะไปไปหามาได้บ่หรือว่าจั่งใดถ้าเพิ่นหามาได้แล้วมัน อ่าก็สิง่ายเนาะต่อการที่เพิ่นเฮ็ดเองแล้วมันมันก็สิ อ่าคักหั้นนะเรือนเพิ่นเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นเฮ็ดได้บ่เตียงก็สิเอาเงินให้แล้วว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้บ่เตียงก็ สิไปหาช่างมาเฮ็ดให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจักสิได้ส่ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเงินก็สองล้านกีบจำนวนสองล้านเนาะ ก็ทั้งผาพร้อมทั้งบันไดพร้อมจักสิพอหรือบ่จั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันไปพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วตอนนี้ก็เนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอด อ่าเรือนน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดก็ค่ำคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนก็สิมาพร้อมพู้นเนาะ อ่าจักอิหยังอะนึงอะนืดเข้าไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย อึบ อืม อยู่เรือนแต่บ่น่าจะอยู่แหละมาแต่นาแล้วแหละถ้าไปนาก็พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ อ่า อึบ มิดช่อยม้อย อยู่อีบ่น้องสายไหมนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ลงไปหา น้องหล้านำกันเนาะ อึบ สบายดีล่ะ มา มาพี่ เอ้า บ่ได้ใส่ส่งบ่นะ โอ้ย สาวสายไหมป้าเปยบัดนี้เอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> สร้างเว้าแท้ หาหาส่งมาใส่ก่อนหาส่งมาใส่ก่อนเฮ็ดหยังจังบ่ใส่เสื้อใส่ผ้า ฮะ บ่ล่ะ
เดี๋ยวนะ
<laughs> แก้เฮ็ดหยังสิผ้า
ถ่ายดิ
โอ้ เอามาสบายดีก่อนสบายดีอ้าย
สบายดี
โดย
นั่งนี้
กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้ ฮะ
ยังต้มหน่อไม้อยู่
บ่ ต้นไม้เอ๊ะเจ้าไปใช้มื้อนี้อีหละ หึ
ไม่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไส อ้าแม่นบ่บ่ได้ไปไสเบิ่งระบาวนี่ไมค์ก่อน อึ๊บอืมเป็นหยังเสียงเป็นหยังอะไรล่ะ ฮะ
เป็นวัด
เป็นหวัด
วัด
กินของบานลายบ่
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยสร้างเว้าแท้ <laughs>
บ่เตียงเขาหลักเอา
อืม เพิ่นอันใดๆก็อ้าย
เขาเอา เฟซบุ๊ก ใช้ไม้ไปลิงใช้โทรศัพท์เขาเลย
โอ้อันอันน่ะ เป็นได้ใดก็คือว่าคือว่านั่นน่ะ
บ่ยักแล้วบ่ยัก
เอ้าอันอันมันมันมีอีกมีอีกเฟสหนึ่งบ่
เฟซเลี้ยวนี่แหละแต่เขาเอาไปลิงนี่ เขาเบิ่งนี่เด่นมันจังซั่นแหละ ในในสามขีดนี่
อ๋อ มันเป็นเป็นได้คือคือว่าคนเอาไปลิ้นเฮาอันน่ะมัน
เอาเขาเอาไปเขาเอาหูอย่างนั้น หูปลานุ่มปลานิ่มมันหงใหญ่มาใส่นี่เขาเม่นลงยังเลยเลย
อ๋อ
ผมจักเลย
เดี๋ยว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  อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย
คอยหูกันเขาเห็นได้ยังไงวะ
อืม
แต่พ่อเห็น เอฟ ซี โทรมาจะโดนหลายหลายถึง
อืม
เพื่อนเพิ่นโทรบอกว่า มีคนเอาเฟซ น้องสมัยไปลิ่นว่ะ
ไผไผก็โทรมาบอกฮะ
คนไทยเขาโทรมาบอกผู้ใหญ่
อ๋อ
เอาเฟซน้องสมัยไปลิ่นมีหูปอกหูโป้งอย่างนั้น
มีคนเอาเฟซน้องสายไหมไปลิ้นว่าซั่น พี่น้องเอ้ย
มันเอาหูเอาหูเลยในนี้หัก หักบ่แม่นผู้นี้โทรมา จะเขาเห็นเลยบ่จังเขาว่า
เขาเฮ็ดในใดก็
แล้วเขาเอาหูผู้นี้โทรเห็นบ่
โดย
หากบ่แม่นผู้นี้เว้ามาผู้ใหม่ผู้
ผู้ใหม่เว้า
ผู้ใหม่เว้าจะก็เห็นได้ยังไงงงเลย
อ๋อมันอันผู้ใหม่เว้าก็บ่เกี่ยวกันดอกแต่ว่ามันมันที่เจ้าว่าอันอันน่ะคนเอาอันเฟซน้องสายไหมไปลิ้นนี่มันไปลิ้นแนวใดที่
จังบ่จักเขาเพิ่นโทรมาบอก
เพิ่นโทรมาบอกว่าแนวใดนะ
บอกเขามาเรื่องเขามาส่องเบิ่งเฟซนี่เอาเฟซน้องสมัยไปลิ่นลง หูโป้หูโป้ยังเสียหายยังเพิ่นเขาก็บ่เข้าใจกันแหล้ว
อยู่อยู่อยู่ไสแหละอันรูปมันน่ะเขาคือบ่เห็นถ้าว่าอันนั้นน่ะเขาลิ้นนี่เขาถ้าเขาลงนี่ต้องมีนี่นี่มันบ่มี
ไม่แน่ใจแหละ
อืม ถ้าว่าคำคือมันมีอีหลีน่ะคือแบบเขาตั้งเฟซปลอมอันนั้นน่ะ
บ่จักเขาบ่
มันมันบ่บ่แม่นเฟซน้องสายไหมแต่ว่าเขาตั้งเพจปลอมแหละย้านเขาเอารูปน้องสายไหมไปใช้ ถ้ามีแนวนั้นหั้นนะ
นี่ตัวนี้แหละ
อืม
เลื่อนไปเรื่อย อันนี้แหละ
อันนี้
แม่นบ่แล้วนี่แถวนี้
อืมมันเป็นรูปโป้
มีปองโป้ยังเขาบ่จักกันเขาเว้า
รูปโป้แต่มันก็บ่ได้เกี่ยวนี่มันเป็นเฟซของเขาอันนี้ก็ นี่น่ะอันนี้ก็เป็นรูปของเขาได้บ่ได้แม่นรูปน้องสายไหม
บ่จักกันแล้วเขาว่า
<laughs> โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
เขามาเอาเฟซไปลง
นี่พี่น้องนี่ อ่าถ้าว่าอันน่ะเป็นเอาเฟซปลอมน้องสายไหมไปไปเฮ็ดนี่มันก็ต้องมีรูปน้องสายไหม แต่ว่าอันนี้เขาไปเฮ็ดลิ้น
บอกแบบเขาเม่นยังไงเขาไปเฮ็ดอะไรเขาเม่นเม่นจักเขาก็บ่จัก
เอาไว้อันเพิ่นคอมเพิ่นคอมเมนต์อันแนวบ่ดกบ่ดีหั้นก็แล้วแต่เพิ่นหรอกอันนั้นมันแล้วแต่คน
แต่เขาไปเอารูปใส่ไม้ไปลงคอมเมนต์
มันมันมันคือบ่เห็นจ้ะเนาะเห็น
ข้อยก็ยังบ่จักเขาโทรมาบอกเนาะ
อืม
โอ้ข้อยแฮ่งบ่เป็นบ่ฮู้แล้ว
บ่แม่นดอกถ้าว่าอันนั้นแหละก็ต้อง ถ้าคือเขาเอารูปน้องสายไหมไปใส่ไปโพสต์นี่ อ่าแม่นอันนั้นน่ะอ่า เอารูปน้องสายไหมไปโพสต์ขึ้นแล้วว่าบ่ดีทันทีแต่ว่าอันนี้มันมันแม่นอยู่แต่ว่ารูปมันนั่นน่ะนี่เนาะพี่น้องมันเป็นมันเป็นมันเป็นเฟซที่แบบ
จักยังก็เม่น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 ไปเม่นถ้าเขาก็บ่จัก
เขาลงแนวอันน่ะแนวโป้เปลือยแนวบ่ดีหั้นแหละแต่ว่ามันก็บ่แม่นของน้องสายไหมบ่ได้เกี่ยวกับน้องสายไหมเลย มันบ่มีฮอดชื่อ มันบ่มีฮอดชื่อน้องสายหมกสายไหมมันบ่แม่น อืม ผู้หญิงบ่หรือผู้ชายโทรมาบอก
ผู้ชายผู้หญิงผู้หญิง
พ่อ
ให้เพิ่นส่ง
แก้ก่อนนะ
น้องสายไหมยังเจ็บท้องบ่
นี่นะ
นี่แหละปวดถ่ายบ่
เลย
โอ้ไปกินหยังนั่นน่ะ
เจ็บท้อง
อืม
เขาเข้ามาเลยฮู้รหัสได้เฉย
<laughs>
เขารู้อะไร
แล้วมันเป็นเป็นจังไดเป็นเป็นเป็นจังไดพ่อมันยังปวดขี่อยู่
นั่ง นั่งลงดีๆลูก
อืมเว้าไปปวดขี้ เว้าบ่สุภาพแท้ ปวดถ่ายละเฮ้ย
ปวดถ่าย
เอ อไผสิเว้าปวดขี้ปวดตด อืมเว้าสุภาพแหน่
พ่อ
ปวดท้องถ่าย
พ่อบูปวดท้องไทย
อืม
ถ่ายถ่ายแล้วกินฮะ
เอามาแทนยังหมดชุดอยู่
ไปถ่ายแนวใดจั่งบ่สุด หึ
เมื่อคืนนี้ลูกผู้นี้โทรมา
บ่
มันบ่แม่นผู้นี้
บ่แม่นบ่แม่นผู้นี้แบบใด
เอาโทรมาทางโทรศัพท์โทรเอาตัวนี้ฮูปขึ้นหน้าปกแม่นตัวนี้
อ๋อ
มันหับเปิ้นหับผัดบ่แม่นผู้นี้เว้า
อ๋อคน
จักเฮ็ดไปช่างกันข้อยก็เบิ่งบ่คักปานใด
คนเว้านะ
เออ
อืมมันมันมันมี มันธรรมชาติอยู่แล้วอันนั้นน่ะนั่นคือเขาเขา
จักเขาเฮ็ดไปช่างกันแน่บ่จักนะ
เฮ็ดไป
บ่จักข้อยก็บ่รู้ว่า
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยก็จักสิเว้าเลย
เออพวกยัง
นั่นก็ยัง
คนอยากมาป่วนมานั่นมันก็มันก็มีเบิดมีแต่ว่า เจ้าหักแต่สิบอกแล้วก็เราจะเฮ็ดบ่เป็นมีแต่ว่านี่เด้อคำว่าคือคืออันว่า เฟซคือผู้เจ้าเจ้าบ่มักนี่เจ้าเจ้าบ่มักนี่ อ่าผู้นี้สมมุติว่าผู้นี้โทรมาป่วนมาหยังนี่เจ้าบล็อกถิ่มโลด คนเฮากับคนรู้จักหลายเนี่ยนะมันสิเป็นแนวนี้ มีทั้งคนดีคนชั่วเข้ามาเฮาเบิ่งก็บ่ดีเฮาก็บล็อกถิ่มเฮาก็บล็อกถิ่มหลายแล้ว
กดตัวใด
นี่ตัวนี้ตัวสามเหลี่ยมนี่
ตัว นี่บ่
ปั๊บ มาเจ้าการหนังสือเป็นอยู่แล้ววะ
เป็นอยู่
นี่เด้บล็อกนี่เด้
เมื่อมันบล็อกไปเขาว่าบ่ให้บล็อกเลิกบล็อกอ้าว
ไผบ่ให้บล็อก
จักแล้วจำเขาไว้บล็อกนี่มัน
นี่ มันเป็นจังไดจังบ่ให้บล็อกนี่บล็อกอันนี้ปั๊บ
นั่นเด้
อันเรียบร้อยนี่เดี๋ยว
บ่ได้
ได้ฮะ
ได้บ่
ไปแล้วเออได้ บ่เห็นบัดนี้นะ อ่ามีแต่ว่าเขาเฮ็ดหยังบ่ได้ อ่าในอันนี้หั่นนะใช่คนใดเมื่อกี้นี่
นี่ในสื่อเจ้า
อืม อืมอันนี้ของระบาวอันนี้ไปบล็อกระบาวเลย <laughs> มีแต่บล็อกรถบล็อกทิมบล็อกทิมบล็อกทิมครับบ่ได้มันมีทั้งคนป่วนมีคนทั้งคน อ่าดีทั้งคนชั่วเนาะ
นี่มันเป็นนี่บล็อกออกมัน
อืมนี่ออกแล้วนี่นะ
ออกเลยบ่
ออกแล้วนี่เขาเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนั่นน่ะ อ่าถ้าเป็นแบบนั้นน่ะคือเขาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดติดต่อหาเขาบ่ได้ เขาก็ติดต่อหาเฮาบ่ได้
เสียงหูปืนหูเสียงมาโอ้
เออมีเบิดมีเบิดฮุบโป้ฮุบหยัง
ตายตายคนนี้
เออเว้าขออนุญาตนำเนาะพี่น้องเนาะก็มีทั้งเปิดคุยเปิดหำให้เบิ่งเนาะได้
นี่ตัวบล็อกออกนี่นะโทรมาว่าหน้ายายนี่
เอออีหลี เออ
มันบ่แม่นยายนี่มันจักเฮ็ดจังกันอยู่โอ้ย
แม่นแม่นมันมันมีทั้งโอ้ย บางเทื่ออันน่ะก็มีหลายอยู่ทั้งมีทั้งคนดีคนชั่วเนาะอยู่ทั้งเพราะว่ามันโทรหากันได้เบิดเด้ Facebook ทั่วโลก เจอมันบ่ดีเฮาก็บล็อกทิ้มแค่นั้นแหละอืมนั่งดีๆด้วยล่ะ
นั่งดีๆลูก พาลิ้นเนี่ยพาลิ้น
อืม
เดี๋ยวยังลิ้น
อย่าพาลิ้นโทรศัพท์นะ
แล้วสักก่อนยังลิ้นดู
<laughs>
เดี๋ยวบ่บ่เติมเงินได้ก็
อืม กินแล้วข้าว
แต่สิ
หึ
ยัง
กินบ่ข้าวผัด อื
กิน
มโดย เดี๋ยวอ้ายมานั่งพี่ก็ได้
ถ้าว่าถ้าว่าอันเจ้านะคะโทรเจ้าตอนอยู่เฮียนว่า อันแบมบาเจียงบาเจียงห้องซื้อซื้อรถซื้อรถซื้อรถทีมให้ในเด้อแต่ว่าจะปิดโทรโทรอีกปิดละโทรอีกโทรปิดละโอ้ย
โอ้ย
แบบเขาโทรมาหับกันมันตัดตัดเองเลย
อืม
ต้องเป็นอะไรบ่จักคือกันมีคนเฮ็ดนะ
โอ้ยมันมีหลายคนหลายรูปแบบมีแต่ว่าพูดเฮาเบิ่งคำว่าทางที่ดีก็ <coughs> เฮาเบิ่งคนใดรู้จักก็จั่งรับคนใดบ่รู้จักก็บ่รับ
มันจะลูกแล้วแตะหับหับโอ้ย
อื ม หาไปมั่วซั่วกันคือมันบ่ดีเขาเว้าบ่ดีบ่หยังเราก็บล็อกถิ้มมันมีคนป่วนคนอันนั้นมีเบิดหั้นแหละสารพัดสารเพ
มันยาเขาว่าไปไปสู้กับเมียเขาโยกผู้สาวไปล้มกระเตือไปสู้ได้เหรอ
อันเขาเว้าใช่ฮะ
โอ้ยครับไปฆ่าเขาก็อยู่ตายเลยสองลำเตือ
<laughs>
นอนอยู่กันเป็นวิ่งช้างนะว่าไปสู้อันแล้ว
อื ม
มึนเลยว่ะ
ไปถึงแม่กับพ่อนี่
อืม
จักผ้าจักขวานจักปืนโอ้ยส่งมาตายว่ะ
จักผ้าจักขวนติ
เป็นญาติเนาะไม่ได้บริจาคอย่าง
เห็นแต่เห็นแต่ทางกวน
อืม
จัก
ไปถ่ายปวดถ่ายอีกแล้วเอาไปถ่ายไปถ่ายไปไว้ไว้ไว้
ไปถ่ายไหม เร็ว ไปถ่ายไป เร็วๆเด้อ
อืมปวดถ่ายเลยพี่น้องอะเป็นได้ไหนมื้อนี้กินหยังคือว่าจะถ่ายกระดกกระเดี่ยแท้ผู้ใดพี่น้องไปถ่ายก็เข้าไปในป่ากกหยังกกพึ่มบ่บ่มีห้องน้ำห้องในเนาะเราก็ได้โอ้มาแล้วจักรอบแล้วมื้อนี้ฮะ
ไปไกลเด้อ
ทำโลก
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยกินหยังกระดกกระเดี่ยแท้
น้องแข่งไปไรงูให้
<laughs> ยุงกินบ่
ได้
หือ
ได้
อืมพี่น้องเอ้ยอันมื้อนี้เฮาว่าสิมาถามอันน่ะมีผู้ใหญ่เพิ่นอ่าอยากให้อันน่ะเฮ็ดคันไดขึ้นให้อยู่เรือนนี่แหละคันไดนี่แหละแต่เป็นคันไดอันเป็นคันไดอันน่ะเป็นแผ่นเปหั้นนะ
โอ้มาเป๊ะๆบ่
แม่เปเปเปแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดพนักขึ้นอีกเฮ็ดพนักขึ้นอันหนึ่ง
ได้ได้
อ่าแล้วบัดนี้อันทางเจ้าก็อันอันนั้นเอามาเฮ็ดช่างมาเฮ็ดได้อยู่แล้ววะเฮ็ดเป็นอยู่บ่ทางเจ้า
เฮ็ดเป็นน้องเฮ็ดเอง
อืมมีแต่เขาว่าอันทางเจ้าเฮ็ดเป็นเฮ็ดได้เจ้ารู้จักเรื่องไม้เรื่องตอกก็มีแต่เจ้าอันน่ะไปถามเบิ่งก็ได้ว่ามันตกเส้นเท่าใดเดี๋ยวเราสิเอาเงินมาให้
ได้ได้
อืมว่าเพิ่นอยากเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ยกับอันน่ะอ่ากับอันผาแต่ว่าผาแล้วเราสิซื้อมาให้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะผาไม้กระตาดแล้วก็อันน่ะนี่แหละเพราะว่าจักสิได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ที่แน่ๆเนี่ยเพิ่นจะให้เฮ็ดคันได
ที่ใจ พี่สำคัญฝ่า
แต่ที่จริงมันก็สมควรสิเปลี่ยนเบิด
ฟุ้นฟุ้น ฟุ้น
พวกอันน่ะสังกะสอกสังกะสีเนาะ
เราลงไปนั่นแตกมาลงมา
เออ
มันบ่แตกดอก
แต่มันก็ทางเบิ่งงบนี่แหละพี่น้องเอ้ยเออสังกะสอกสังกะสีมันก็อ่าต้องเปลี่ยนเบิดหั้นแหละบ่แล้วก็ได้อ่า
ใกล้
อืม
ง่ายๆที่อยู่บนใหม่มันบ่จะถือเนาะเนาะ
อืม
ก็มากับ
เพิ่นจะให้ย้ายไปอยู่ไสบุ
ให้อยู่เพื่อให้เป็นให้ไปขอดินลุงให้
อื
ธรรมดาก็พูดแม่แม่เสียก็ยังได้เลยลูกเนาะ
ม โดยอันนี้เอามันแหละ
เพิ่นก็อยากให้
อ่าอ๋อบัดนี้ทางทางพี่น้องนี่เพิ่นเพิ่นบ่อยากให้ย้ายไปอยู่ไสน่ะ
โอ้ โอ้
พ่ออยากให้ย้ายไปอยู่หัน
อื
อืม
ลูกเพิ่นบ่ทันได้ปันให้เพิ่นให้เพิ่นไปปันเอาเบิดแล้วข่อยไปบ่ได้
ม
ธรรมดาก็พูดแม่ก็ได้ให้ลูกเนาะ
ได้หั้นแหละได้จะพูดอยู่บัดนี้อันดินอันจะปลูกใช้เดี๋ยวนี้ได้สาดินไผ
ดินน้องนี่เพิ่นบ่ให้
อ๋อ
แต่ดินนาเพิ่นยังบ่อยากปันให้
โดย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  เอ้าสร้างเว้าแต่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากถีบนะ
อื
อู้
มต้องได้ย้ายไปอีกเด้ออันนี้บ่
ดิน ดิน
ไม่ย้ายฟังเบิ่งไปขอดินนำลูกแล้วเพิ่นให้น่ะเพิ่นสิ
ทุย พี่
โอ
ให้
ผู้ป่วยใส่
้
ซึ่ง
สร้างว่าแท้พี่น้องเอ้ย อืมไปขึ้นไปยังนะบ่ขึ้นก็อย่ามาพี่เอ้า
นี่มานั่งพี่ลูกถ่ายรูปเลยกันไป
ขึ้นไปกินข้าว
อ่า
เข้าแล้ว
นี่นี่
พี่เข้าแล้วเบา
แล้วบ่าวเอาชื่อข้าวมาให้กินพี่
เอาแล้วเราให้กินน่ะจะดื้อนะ
อยากกินข้าวกับปลาดู ไหน
เขาพัดน้ำเบา
มา
อึบ
มาทิน
นี่พี่น้องเอ้ย
มาดิน
อ่าป้าเตียงซื้อแนวกินมาฝากเพิ่น
ไอ้อย่าดื้อแม่เขาบอกเรียนดื้อแม่
อ่าอย่าดื้อแม่เฮ้ย อ่านี่ละบ่าวซื้อเนี่ยมาฝากนี่ นี่
พูด
นี่มาบัดนี้มา
เจ้าเจ้ายังเจ้า
อ่า
เจ้ายังเจ้ายังบ่มาชะเจ้ายังบ่มา
โอเคมามาพี่มันมืดอันนี้ก็อันน่ะ สมผักเสี้ยนใส่ตีนควายอันนี้บ่จะมักนะ
เลย
โดยบ่แม่นบ่
เลย
อ่าอันนี้ก็ข้าวผัด ข้าวผัดไข่ดาวแล้วก็ไข่อันน่ะไก่ทอดนี่ กินแล้วก็มีปิ้งปลานี่ปิ้งปลานิลตัวใหญ่นี่ชุดละห้าสิบพันพุ่นมีผักมีเมี่ยงพร้อมครบชุด แล้วก็ซื้อมาให้กินแล้วแหละเฮ้ย อ่า
เขาเขายังขึ้นไปหลักตักเอาของเถื่อของเถื่อ
เข้าในเฮือนเจ้าน่ะ
เขาสารตัวเจ้ามาให้ แล้วของเถื่อสี่ห้าลูกไปไปดำนา
ไผลักเอา
โย่บ่จักเหมือนกันเขาจักแต่บ่
อ๋อ บ่ได้ล็อกไว้ใช่อ้ายล็อกบ่ได้ติ
มันบ่มีปลาเบื้องเลย
เออบ่มีฮอดฝาเนาะ อ๋อ
เฮาเป็นผู้มาเฮารู้จักแล้วเฮาตัดแบบนี้ มามันบัดเฮามัดมันบ่คือบ่คือเก่าเฮามัด
อื
แก้มัดเอา
ม
เฮาก็จำกัดเหมือนกันนี่บ่วง มันเลยบ่มีแพงนำเขาก็เลยเอาก็ได้
อืมสร้างเว้าแท้เนาะ
คือบ่แบกโทรทัศน์กับตู้เย็นเอาไปเลยซะ มันแล้ว
มันบ่มีผักตูเนาะแม่นแหละพี่น้องเอ้ย
มีฝา
อืมบ่มีผักตู เวลาเจ้าบ่อยู่หั้นคือไปลักเอาบัดนี้เนาะ
เนื้อไปดำนาส่งยายขึ้นตักตักเอาเสือสีโลนะตามเบิ่ง
โอ้ เอาว่าน้องใช้ไม้เว้าลิ้นชื่อบ่แม่นแท้ว่าอีหลีเนาะ
บ่นี่แหละแล้วมัดเฮามัดเฮาก็จื้อเอามัดมันเนาะ
โอ
แล้วเอามาเบิ่งมัดมันบ่มัดคือเก่า
้ อือๆๆๆๆ
เชื่ออยู่เก่าบ่ทันคน
บ่จักแม่นไผบ่จักเลยเนาะ
คนใกล้ตัวเองก็ฮู้
มาคนเดียวเนี่ยบ่
อืมแซ่บบ่ล่ะ
แค่
โอ้สร้างเว้าแท้พี่น้องเอ้ย อืมบ่มีเท่าใดให้มาลักเอาของกันอีก อ๋อ
ของตัวเองบ่มี
เนื้อมันสิเหี่ยว
โดยไผล่ะบ่เฝ้าเรือน
พอหัง
เขาบ่มาลักเอาข้าวเอาน้ำ
พอบอกว่า
อ๋อ
มาสิสิไปบุญนะ มึงมึงมาเดี๋ยวนี้แม่กูกูเตะขาดของได้
โธ่ จักเว้าไปเรื่อยๆจักเว้าหยังบาดนี้
โอ้ไปหน้าแบบหย่างใครจะขี่หลัง
อืม <chuckles>
ตายเลยเจ้าเล็กเมื่อยเล็กจกจะคงอยู่คงกิน
<chuckles> โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บบ่ถ้าปานพ่อกินนี่เด้อ <chuckles>
กินลูกบ่เอากินแล้วมั้ง
จามจาม
แล้วเจ้าไม่ใช่หรอก
อืมบ่แม่นจามผัก ผักกับอัน
เอาไม่หนักหนักหน้าแล้ว
ปลา โดยนายสิบห้าก็ได้
พ่อนี่มือบอกอันมือบอกอันมือบอกอันนี้แหละอามุคุเรศไปใส่
อืม
ไปใส่กระปุนแล้วก็เห็ดเป็นน้ำแล้วก็เห็ดเป็น
โอ้แก่เลย
อืม
น้ำ กินแกะ
เว้าไปเรื่อยๆ
แกะ
เฮ้ยกินข้าวก่อนแล้วพอเอาขึ้นไปให้กินลูกกินข้าวก่อน
อืม
กินกับปลาเลยนะ
กระปุ่นบ่นี่
กินข้าวก่อนกินข้าวแม่นมีข้าวปอกข้าวปุ้นพร้อม
เอา
อ่ากินกินกิน
อยาก พ่อมูอยากเนี่ยอื่นเด้
อย่างยัง
อยากหยังน่ะมีหยังก็มีขนมก็มีเจ้าสิกินหยังนี่ขนมก็มี
มูอยากกินมูอยากกินกระเปีย
โธ่
อืมไม่ได้เขาไปซื้อเอากระเปียกอ่ะ
<laughs> เว้าไปเรื่อยๆสินั้นอย่างหนึ่งมาให้กินน่ะบ่อยากอยากกินอย่างหนึ่ง
กระเปียกกินลูกชิ้นนะ
อื ม
ไปทัก
อืม ช่างเป็นเนาะ <chuckles>
อืม
อืม แซ่บบ่กินข้าวผัดนั่นแหละก่อนข้าวผัดแนวเจ้าอยากแท้แต่เก่าก็โอ้บักแม่บักแซ่บๆหนึ่งหั้นน่ะมีไข่ดาวพร้อม
จะแม่นะดวง
อา
ใช่ไข่ดาว
ในมือลง
นั่นแล้วในเจ้ากินนั่นแหล้ว <chuckles> กินในปากยังบ่ฮู้ฮอดไข่ดาวนั่นแล้วไข่ดาวน่ะ
มือไข่
อา <chuckles>
แรกยังอันนี้
อื
อะไร
ม
คัน ที่บ่
กินแล้วลุง พอยังกินลังได้
ไอพ่ออย่าว่าสมูว่าไม่ไม่ป้อนพ่อแม่ไปไหนว่าแม่แม่แม่ไม่ไปแม่กะไปบอกนั่นบอกเขา
<chuckles> <chuckles>
โอ้เป็น
เอ้า
นะ
<chuckles> โอ้อันนี้บัดอัน แรกๆนี่เป็นอันนี้เนี่ยเป็นเป็นดินมูลดินมังใช่บ่อ้าย
ดินมูลแม่
อืมมูลแม่
เมื่อของพ่อแล้วพ่อแบ่งให้
อ๋อ
หน้ากับบุตรให้ไม่ให้
จะมีพี่น้องจักคนนะ
สี่ตายผู้หนึ่งไปว่าเสียกับแม่ยังสามผู้หนึ่งอยู่เลี้ยง
ยังสาม
อยู่กันสองคนเรียน
อืมเอาที่จริงก็ต้องแบ่งกันแหละเข้ามาอยู่นำกันเนาะ
แม่ว่าให้น้องเดี๋ยวนี้
อ๋อ
พอแม่บ่ต้องเสียแม่เสียพูดไปเลยฟันให้แล้วอยู่หัน
อ๋ออยู่อยู่แจพุ่น
นี่ต่อกันไปนี่นะ
อ๋ออ๋ออันนี้อันมันหัวคั่นไว้นี่เป็นของเจ้าเดินตัวนั้นน่ะ
แม่ แค่บ่แม่แล้วเพิ่นบ่ให้ไอ้น้อง
เอ้า
ผู้ผู้ลุงไม่อายแม่ บ่ได้ขอเพิ่นไปขอเพิ่นเพิ่นให้บ่ให้ก็บ่ได้
อ๋อ
ธรรมดาก็ได้แล้วธรรมดา
อ้ำก็ได้แล้ววะอย่างน้อยก็เนาะพอปลูกเรือนปลูกชานก็ยังใครอยู่ได้
เงิน เงินมันเท่าเสียก็เขาไล่ผู้ละสิบกว่าล้านก็ได้ห้าแสน
อื
ช่องไอ้น้องได้ล้านหนึ่ง
ม ช่างเว้าแท้
พี่ป้าสาวได้ผู้ละสิบกว่าล้านมันมูลเรือมันเท่า
อ๋อ เว้าง่ายบ่แพ้เพิ่นนะเนาะ
เพิ่นบ่ให้
โอ้พี่น้องเอ้ย
คำ คำ
อืม
ไปถามเพิ่นว่าปันหกผู้
คำมันไม่พระ
อื
คนเจ็ดคน
ม
ธรรมดาให้แล้วพูดแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่นก็ต้องแบ่งกันหั้น
เออ
อ่า
แหล้ว
ไปถามเพิ่นคันเพิ่นสิให้
อืม ถามเบิ่งหั้นแหละคำว่าอันนั้นก็ มีแต่เริ่มหาชาวหาหยังมาปลุกเพิ่นใหม่แหล้วเนาะก็เพิ่นให้จบเจือก็
เดี๋ยวเราพูดแล้วเพิ่นให้
ดินดอนเจ้าของ
มัน
อืม มีแต่ว่านี่ก็เฮ็ดคันไดนี่แหละขึ้นไปก่อนเลยเฮาสิแก้ผ้าไม้กระตาดมาเฮ็ดแล้วก็
ห้าสิบอะ บัดยัง
เจ้าเจ้าเอาสร้างไม้อันนั้นมานำก็ได้ไม้สี่แปดเดี๋ยวว่าพอได้เฮ็ดอันประตูอัดเฮือนน่ะทะ สามได้หม้องใหม่หม้องเฮือนใหม่อยู่เนาะตอนนี้ก็ซ่อมแซมอยู่ไปก่อน
ประตูมีอยู่บ่มีแต่ผ้าใส่
เออ เออบ่มีแต่ผ้าใส่
บ่ได้ใส่
เออๆบ่ยากดอกเดี๋ยวเราซื้อซื้อสังกะสีมาให้ซะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันจะซื้อมา
อืม
พอแล้วพระ
สิไปหากินยังไม่ไปเพิ่นบ่เอาได้หลานให้
อื ม อืม
เพิ่นอยู่กับลูกกับหลานเพิ่น
โดยโดยโดย
อีพ่อ หมูนอนมันหมูนอนรับจ้อยจ้อยจ้อย
ปานนาง น้องบ่ได้ไว้แต่ดินข่อยบ่ได้
อื
ธรรมดาข่อยเป็นอ้ายข่อยแห่งได้เนาะให้เรื่องกันอันนี้บ่ให้
ม โดย บ่ให้อืม
ให้แต่น้อง
ช่างเว้าเนาะ
ดินเจ็ดเอกตาไปเอกตา ข่อยบ่ได้
อื ม
ไปหน้านอนนำที่ดินเที่ยงก็บ่มีบ่ ไหวแล้ว
โดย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 
ธรรมดาปันนั่นแหละพ่อให้มือชิดแล้วคันเขาเอายังเป็นของพ่อของแม่
อืม
มันบ่ให้
สมควาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้โห
เอ้าก็มีแต่ในนั้นแหละเนาะอ้ายเนาะก็เดี๋ยวจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าไปสั่งเบิ่งอนามัยแล้วก็ค่านั้นแล้วก็โทรเอาเพจน้องสายไหมโทรบอกเราก็ได้เด้อ
อ่ะพ่อมันสิซื้อค่ะบ่
ได้ได้
เออเดี๋ยวว่ามันมันเท่าไรเท่าไรแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราสิเอาเงินมาให้อ่าแล้วก็เราสิแก้ผ้าไม้กระตาดมาให้ใหม่เพราะมาอ้อมใหม่พอได้อยู่ไปก่อน เดี๋ยวก็จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ยมันแตกแล้ว
เอาสารภาพกลับป้าได้ปะนี่ล่ะมันค่ำเลย
บ่บ่ให้กลับ
บ่ให้กลับ มายามไรก็บ่อยากให้กลับซะแล้วล่ะบ่าวจังบ่อยากมาหานะ อืม มื้อใหม่ละบ่าวสิมาหาใหม่เด้อ
คือมือคือมือจ้าคือบ่มาหา สิสิมาหาน้องสมัยดอกสิมาหาน้องสมัยดอก
แล้วเว้าเว้าหรอบ่
เลย
อ๋อก็มาหาเด้อเด้ก็มาเด้อเด้บัดนี้ก็ได้
แต่เขาว่าคิดว่า
บ่ได้ตัวก็มาเด้อเด้
ถ้าบอกมันถ้าสิโทรหาคนก็ได้สั่ง
อืม เอาสบายดีพี่น้องกันไว้ไปเอาเอาลองเบิ่งจักจักบาทหนึ่งลืมแล้วบ่จัก สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มื้อนี้น้องเอกก็ซื้อซื้อซื้อกำข้าวกำน้ำซื้อซื้อของอยู่ของกินมาให้นะ
<laughs> ไผนางเอก
เจ้านาง
เบาเตียงมื้อนี้
โอ้ยบ่
ว่า ว่าเตียง
เว้าใหม่เว้าใหม่
อ่าเว้าไปเลยๆนางเอกนางเอกไม่ใช่ใส่บัดนี้
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บาดเปียกกับซื้อน้ำซื้อนี่ซื้อของมาผัด
ซื้อข้าวฟัด
จาก
อื
ซื้อข้าวผัด
ม
สมกินควาย
จึ
สุกเป็นสุกเป็นควาย
ปิ้งปลานิล
เป็นปลานิ่มเลยนะ
อื
ไม่น้องสมัย
ม
และย่างได้นั่งสมัยพ่อแม่พี่น้อง
เออเจ้าเจ้าตบมือ
ขอบใจเด้ อ
ขอบใจขอบใจไปเลยขอบใจนำ
ขอบใจเด้
เอ
อ
อกระชั้นแหละบ่เฮ้ยกินเลิกกินอะไรเด้อ
มันแห้งฝนฝนตก
เออดิ้นลายโพดเลย มาเอาไม้มาให้ละเบ้าหน่อยอึ๊บ อึ๊บอืม ละเบ้ากลับปะเด้อ
บ๊ายบาย
สบายดี
<laughs> สบายดีกันสบายดีบ๊ายบายกันเออไปไวมาไวมันค่ำแล้วละเบ้ากะมื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
สวัสดี บ๊ายบาย
ละเบ้าสิแก้ผ้ามาให้ใหม่นี่ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพาเราก็สุดโทรมไปแล้วแล้วก็สังกะสกสังกะสีทุกอย่างอะไรบ่ได้ก็เนาะ อ่า
เช้าเลย
พี่น้องเอ้ยแล้วสาวบ่เฮ็ดให้ตะกี้อืม พี่น้องเอ้ยสังกะสีกับมันโตตัวสังกะสีเก่าแล้วนี่ไอ้เนาะ อืมจังป่องจังเป้งบ่ได้พี่น้อง มันต้องอันน่ะเปลี่ยนใหม่พร้อมเนาะ เอ่ออันนี้มันเป็นดินแค่ว่าดินของน้องสาวว่าแต่เพิ่นก็บ่อยากให้อยู่ แต่ว่าดินลาวดินลาวน่ะเพิ่นแบ่งให้น่ะแต่ว่าตกเป็นอยู่พุ่น อ่าพอเราเราสิสิสิย้ายไปปลูกใหม่นะพี่น้องเอ้ยแล้วเราจะไปลองขอเบิ่งกับลุงว่าซั่นแต่ตอนนี้ก็ซ่อมแซมตัวนี้ให้เราอยู่ไปก่อนเนาะ อ่าเพราะว่างบผู้ใหญ่เพิ่นมาก็ให้พอได้ซ่อมแซมนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยมันก็บ่หลายปานใดเนาะ เอ้าพอเตียงขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาติดตามกันว่า อ่า คันใดเฮือนคันใดซ่านแล้วก็พาเฮือนเราสิงามส่ำใดแบบใดพี่น้องเอ้ยอ้าวสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ กล้องก็จักเป็นอีสังอยู่ๆก็ตัดไปตัดมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดทุกผู้ทุกคนมีแต่ว่า อ่าเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในบ่เตียงสิซื้อแผ่นผ้ามาให้เราเนาะเดี๋ยวพังเบิ่งอ่าเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นระยะเป็นระยะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงมาอานาแจ้งข่าวทางอ้ายเพิ่นแล้วก็น้องสายไหมเนาะไม้จังไผเอามาเฮ็ดหยังซะอ้ายนี่
เอาที่หนา
อืม โดยโดยมันต้องบูรณะใหม่อยู่หรอกพี่น้องเอ้ย เนาะไปพี่น้องเอ้ย บ่าวระบ่าวกลับเด้อได้เด้อ
แม่สบายดีนะป้าก็โทรศัพท์นะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเออ ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เนาะ อ่าบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้สำหรับอ้ายเพิ่นก็คล้ายๆว่าพี่น้องนี่บ่อยาก อันนี้ปานใดแล้วว่ะแบบว่าบ่อยากให้อยู่อันนี้ก็เป็นดินน้องนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าดินลาวที่ว่าพูดของแม่แล้วน่ะจักสิได้บ่ได้จักลุงสิให้บ่ให้นะอันนั้นก็พี่น้องเอ้ยอยู่ทางหลังพุ่นเนาะ อ่าแล้วก็สิ <coughs> ไปตั้งอยู่พุ่นถ้าว่าไปขอนำเพิ่นได้นะพี่น้องเอ้ย อืมแต่ตอนนี้เราก็ จักสิเฮ็ดได้นะกับชีวิตเนาะอ่าเราอยู่ มันแบบระหองระแหงพี่น้องเอ้ยบ่มีลูกมีเมียก็แนวนี้แหละเนาะ อ่าคล้ายๆว่า อ่าเราก็อยู่แบบวังเวงพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดสิปะลูกไว้ผู้เดียวก็บ่ได้ อ่า สิไปหาคบหากินก็ยังบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็ อ่าคนลักเอาเข้าได้ซ้ำประตูเรือนก็บ่มีว่าซั่นจักอิหยังอะนึงอะนืดนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่เตียงมาแจ้งข่าวเรามีแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นน่ะฝากเงินมาให้บ่เตียงจำนวนสองล้านกีบ แต่บ่เตียงบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้ส่ำใดเนาะอยากซ่อมแซมเรือนให้เลาพี่น้องเอ้ยเงินสองล้านนี่ก็มันซื้อไม้ซื้อตอกก็ไม้จักเส้นละเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ เนาะเส้นหนึ่งก็แพงนะพี่น้องเอ้ยแสนสองแสนพุ่น บางเส้นมันใหญ่ๆนี่ก็ระดับสองแสนปลายพี่น้องเอ้ยเส้นหนึ่ง อ่าแล้วก็สิเพราะว่ามันต้องถ้าเปลี่ยนก็ต้องสังกะสอกสังกะสีมันก็ต้องเปลี่ยนใหม่เบิดนะพี่น้องเพราะว่า อ่ามัน ผุพังเบิดแหละแล้วเอาสังกะสีเก่ามาเฮ็ดนั่นก็เนาะ อ่าผักกะตูผักกะต่างก็บ่มีพี่น้องเอ้ยอ่ะก็ดีจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเบิดสุผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะฝนก็สิมาแล้วพุ่นพี่น้องเอ้ย